ลูกค้าเอาไป ผ่าหัว
อ๋อ
แยกทำพันธุ์ได้เยอะครับแบบนี้
อ๋อ
มีหัวข้างใต้
โอ้อย่างนี้ราคาแรงไหมพี่
ราคาที่ร้านก็ขาย อยู่กระถางละหกพันห้าครับ
อ๋อ สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมบอนสีนะครับที่ร้าน ป้าเล็กพันไม้นะครับป้าเล็กพันไม้อยู่ที่บ้านดงบังปราจีนบุรีนะครับโอ้โห ร้านนี้ก็สวยมากเลยนะครับอันนี้ฮกหลง สีสวยมากนะใบชมพูกัดสีหมดแล้ว นี่ครับโอ้โห สวยจริงๆยิ่งกอใหญ่ๆนี่นะครับ ดูกอนี้สิ สวยมากเลยกอนี้ ดูนะครับ ฮกหลง สวยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู เข้าไปดูข้างในนะครับ เข้าไปดูข้างในอันนี้ชื่อร้านป้าเล็ก
ร้านป้าเล็กครับ
พันไม้อยู่ที่บ้าน
ร้านป้าเล็กพันไม้อยู่ถนนถนนสายไม้ดอกไม้ประดับบ้านดงบังครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไปตามนี้นะครับ
ปราจีน ครับ
อันนี้นะครับอันอันนี้เป็นอะไรพี่ฮกหลงไหม
อันนี้เป็นบอนสีฮกหลงครับเป็นไม้ เป็นไม้บอนสี ป่าบอนสีเก่าโบราณเลยพี่
อ๋อสวย
อันนี้ก็มีหัวข้างล่างครับ
สีสวยมาก
ใช่ครับ
โอ้อันนี้ก็มีหัวไป
ใช่ครับมีหัว
ขยายพันธุ์ได้
ลูกค้าเอาไป ผ่าหัว
อ๋อ
แยกทำพันธุ์ได้เยอะครับแบบนี้
อ๋อ
มีหัวข้างใต้
โอ้อย่างนี้ราคาแรงไหมพี่
ราคาที่ร้านก็ขาย อยู่กระถางละหกพันห้าครับ
อ๋อก็ก็ไม่แพงครับ
ก็ถือว่าไม่แพงนะ ใช่ครับเพราะว่าราคาถ้าเราได้มาไม่แพงเราขายไม่แพงครับ
อ๋อนี่ก็ไป
เพราะว่าถนนสายนี้เป็นไม้ส่งส่วนมาก
ครับ อันนี้ก็ไปแยกได้อีกหลายสิบต้นเลยนะ
ใช่ครับ <laughs> เขาเขาขายกันแยกมาต้นหนึ่งตอนนี้ก็จะเป็นพันแล้วนะ
อ๋อครับ โอเคเดี๋ยวดูข้างในนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยไม่เคย
อันนี้บอนสีบับเบิ้ลแดงครับ
สีสี บับเบิ้ลแดง
ใช่ครับ
บับเบิ้ลแดง สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
ก็ยังไม่แรงมากนะครับยังพอ
ใช่ครับถ้าราคาเป็นแม่ค้ามารับไปขายเยอะๆก็ลดได้ครับ
อ๋อ
สำหรับคนที่ว่าจะซื้อไปปลูกเล่นราคามันก็ไม่ได้แพงครับ
อ๋อครับ อันนี้ฟอร์มกออะไรครับพี่สวยมากเลย
<laughs> ส่วนอันนี้มันเป็นลูกไม้อะครับที่ร้านก็ไม่รู้
เป็นเป็นลูกไม้
ใช่แบ่งใช่ครับเขาผสมใหม่ไม่รู้ว่าเอาอะไรผสมกับอะไรเหมือนกัน
ยังไม่มีชื่อใช่ไหมครับ อ๋อดูนะครับ
เราเห็นว่ามันสวยก็ซื้อมาขาย
นี่สวยมากอะเป็นฟอร์ม
ลูกค้าไปก็ไปตั้งชื่อเองได้พี่ถ้ามันแพงๆ
อ๋อ ใส่ชื่อเองใช่ไหม สวยนะครับฟอร์มกอก็
<laughs> ครับ
ราคาก็ตามป้าย อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนั้นมันก็เป็นลูกไม้ไม่รู้ชื่อเลยครับที่เป็นกระถางแบบใหญ่ๆเนี่ยคือเป็นลูกไม้ที่เขาผสมใหม่หมดเลยพี่ยังไม่มีชื่อ
ลูกไม้เหมือนกันอ๋อ อ๋อลูกไม้ แต่มันเป็นฟอร์มกอเนาะสวยมาก
ใช่ครับยิ่งอันนี้ยิ่งแบบสวยเลยแต่ไม่รู้ว่าเขาอะไรผสมกับอะไรนะครับ
โอ้โหอันนี้ อันนี้ก็สวยมากเลยนะ <laughs> ดูใบนะครับ โอ้ อันนี้ก็ราคา ตามป้ายนะครับ สวยครับอันนี้สวยมากเลย สี อันนี้ก็
อันนี้เป็นไม้ไทยพี่สหเดชะ
สหัส ไม้ไทย สหัสเดชะ
ครับ
สวย โอ้ร้านนี้เยอะมากนะครับเยอะมากสวยๆทั้งนั้น อย่างนี้ก็ลูกไม้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไม้ที่ผสมใหม่สวย
อ๋อ สีสวยมากเลย มีแต่ฟอร์มกอทั้งนั้นเอาไปขยายพันธุ์ได้อีก อย่างนี้ก็แค่สามพันห้าเองครับใช่ไหม
ใช่ครับก็ไปขยายแค่สมมติว่าเอาไปขายนี่ก็ต้นละร้อยกว่าบาทนี่ก็ยังเกินสามพันห้านะ
อ๋อเออ
<laughs>
ราคา น่าซื้อนะครับร้าน ราคาไม่แพงมากอย่างอันนี้ก็ อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกัน
ใช่ครับก็คล้ายๆกับตัวนี้แหละพี่
คล้ายๆกันอ๋อสวย โอ้พี่ มีแต่ฟอร์มกอทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็
นั่นแหละครับที่เป็นกระถางสีขาวนี่คือเป็นลูกไม้ทั้งหมด
ลูกไม้ อ๋อสีขาวนี่ใช่หมดเลย แต่มีแต่ฟอร์มกอนะครับสวยๆ ใครจะเอาไปตั้งโชว์หรือว่าเอาไปขยายพันธุ์ก็ยังได้นะครับผมให้ดู ดูดิ หลายสิบกอ เยอะมากนะครับ ส่วนไซส์ อันนี้อะไรครับสวยใบก็สวยดี
ที่เป็นใบสีนี้จะเป็นนิวเวฟครับ
New Wave นะครับ ก็ลูกไม้อย่างนี้กระถางเล็กๆนี้ขายอยู่ยังไงครับ
กระถางนี้ก็ขายส่งอยู่สามร้อยครับ
อ๋อสามร้อยนะครับ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะครับ
ใช่ครับก็มีสามร้อยนี่ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เรียกว่าบอนสีร่อนทอง
บอนสีร่อนทอง
ใช่
มันมีมีกอเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เด็กนี่เหรอครับ
ใช่ครับเราไม่ได้มาแยกออกนะ
อ๋อมันเป็นกอมาเลยเหรอ
คือแบบว่าให้ลูกค้าไปลูกค้าก็ไปแยกได้สองต้นมั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างต้นเนี้ยครับต้นนี้ก็มีถึงสามต้นเลยนะครับ ก็ไปแยกเอา
โอ้โห อืมสามร้อย
ใช่ครับก็ตกต้นละร้อย
อืม
ก็ไม่แพง
อันนี้อะไรครับเจ๊
อันนั้นจะเป็น ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยยังไม่รู้ชื่อพี่
ยังไม่รู้ใช่ไหมก็รอมันโตก่อน
มันเป็นลูกไม้ที่เราได้มาใช่ต้องรอโตมันจะบอกยากส่วนถ้ามันติดแดงๆแบบเนี้ย
อืม
มันจะเป็นบับเบิ้ลแดงเหมือนตัวนู้นพี่แต่ตอนเด็กๆมันจะสี
อ๋อ ตอนเด็กจะเขียวอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อพอโตขึ้นก็จะจะแดงเลย
ใช่ส่วนส่วนตัวเนี้ยเป็นสตรอเบอรี่สตาร์
อ๋อตอนนี้ก็กำลังมา
ใช่เวลามันโตมันเป็นใบขาวเอามันหมดไปแล้วขายไปแล้วมันจะเป็นเหมือนใบนี้พี่
อ๋อ
แต่ว่าตอนเล็กๆมันจะเขียว
อ๋อ
แต่ว่าโตมันจะเป็นงี้
อ๋อ
แต่นี่คือไม่ใช่ ไม่ใช่ร่างร่างท้ายร่างท้ายใบใหญ่
ไม่ใช่ส อ๋อ สวย นี่ครับมันเออไม่น่าเชื่อว่ามันจะกัดได้ขนาดนี้
ใช่ครับมันจะเป็น
อันนี้คืออันนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เขียวมาแดงนะพอโตขึ้นดูไม่ออก
ใช่มันโตมันจะแดง โตมันก็แดงพี่
นี่ก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะบอนไม่ใช่เฉพาะ อ่าบอนสี อันนี้อะไรครับพี่สวัสดี
อันนี้ แก้วหน้าม้าครับ
เจ้าหน้าม้า
ใช่
กระถางใหญ่ๆอย่างนี้ก็ราคาก็
ไม่แพงพี่ตัวละสามพัน
ไม่แพง อ๋อสามพัน
ใช่ครับตัวนี้เลี้ยง หลายปีนะพี่ซื้อชาวบ้านมาเนี่ยเขาก็บอกว่า
อ๋อ
ปลูกจนไม่รู้กี่ปีอ่ะจนลืมอะครับ
ถ้าได้ไซส์นี้
<laughs> ใช่ครับ
นี่ก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ อันนี้สีสวยๆอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
บัลลังก์ต้นเล็กบัลลังก์เจ้าสัว
บัลลังก์เจ้าสัวอ๋อไซส์นี้ก็แค่ อันนี้สามร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
อันนี้ก็ อย่างไซส์นี้โตขึ้นมานิดก็ ก็สามร้อยห้าสิบเหมือนกันเหรอ
ใช่แต่มันคนคนละอย่างครับ
อ๋อคนละอย่าง
ใช่ครับอันนั้นซับอันนี้ซับเจ้าสัว
อ๋อ
ส่วนอันนี้ บัลลังก์เจ้าสัว คนละอย่างครับพี่
อ๋อคนละอย่าง
ใช่อันนี้ก็อย่างอีกอย่างกันเนี่ยอันนี้คือซับเจ้าสัว
อ๋อ
คล้ายกัน
มันไม่เหมือนกัน
ไอ้
คล้ายกัน
ที่เรียกว่าตุ๊ฟเฟอร์เลสอะครับ
นี่ครับอันนี้หลักไม้หลักร้อยนะครับไม้หลักร้อย
ใช่ค่ะอันนี้อย่างแค่นี้ร้อยห้าสิบเอง
เออก็สวยนะครับใคร ไม่อยากเล่นไม้แพงก็เล่นไม้เล็ก อย่างอันนี้เงินไหลหรอหรือว่าอะไร
ใช่ครับอันนั้นเป็นเกาะต้นเดียวนั้นเป็นไหลชมพู
โอ้ อันนี้ชมพู
ส่วนไอ้ต้นที่เป็นถัดไปอ่ะเป็น Pink Spot แล้วครับตัวเนี้ย
นี่เหรอครับ
ใช่เป็น Pink Spot อันนี้เป็น Pink Spot
อ๋อ
เกาะเสาก็ไม่แพงพี่สามพันห้า
อัน
เกาะเสาแล้ว
สามพันห้าอ๋อ
ใช่
ถ้าขึ้นเถาแล้วอย่างนี้ก็
สามพันห้า
สามพันห้า
ใช่ครับ
อย่างนี้ก็เอาไปขยายพันธุ์ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้อหนึ่งได้ต้นหนึ่งอ่ะพี่
อืมข้อหนึ่งเนี่ยครับ อันนี้ได้เยอะหลายข้อ
ใช่
นะครับก็มีตัวนี้ก็กำลังมา <laughs> อะไรนะ
โกเสน่ห์จันทร์โกเมนครับ
เสน่ห์จันทร์โกเมนนี่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ที่หากันเยอะๆน่าจะเป็นตัวนู้นเสน่ห์จันทร์ขาวหอม
อ๋ออันไหนพี่
ต้นที่สองต้นคู่อ่ะพี่ ราคากำลังขึ้นดาวอังคาร
อันนี้นะกำลังขึ้นยานใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
นี่ครับ
ใช่ครับอันนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาวหอม
เสน่ห์จันทร์ขาวหอม
ใช่ใบจะหอมเลยแหละ
อืม
ส่วนต้นนี้ต้นข้างล่างเรียกว่าเสน่ห์จันทร์ศรีมหาโพธิ์
เสน่ห์จันทร์อ๋อ ชื่อพ่อมากเสน่ห์จันทร์
ใช่ครับส่วนข้างล่างพี่ลงรองเท้าเสน่ห์จันทร์เขียว
อ๋อ
เสน่ห์จันทร์ก็มีเยอะอยู่พี่
มีหลายเสน่ห์จันทร์มากเลย
ใช่ครับ
นี่อย่างพวกนี้ก็เป็น
พวกไม้แบบไม้เลื้อยครับซิงโกเนียม
ไม้ ไม้เลื้อยอ๋อสวยครับ เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีบอนกระดาษนะครับเดี๋ยวไปดู อันนี้บอนมีบอนอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เป็น หูช้างด่างขาวแต่มันขาวแค่นิดเดียวขาวแค่นี้
หูช้าง อ๋อ
ก็คือให้ลูกค้าไปลุ้นด่างเอาราคาก็ไม่แพง
ไปลุ้นเอา ครับ
ต้นนี้ขายอยู่ห้าหมื่น
ต้นไหนครับต้นนี้ต้นนี้อ๋อ
เนี่ยใช่ครับ ราคาก็อยู่มาห้าหมื่นมันจะมีหน่อรอบต้นเลยนะพี่
นี่เหรอครับ
นี่คือหน่อเนี่ย
อืม
ช่วงเนี่ยหน่อออกแล้วเนี่ยหน่อเนี่ยก็เป็นใบละ
อ๋อ
ลูกค้าก็ไปลุ้นเอาถ้ามันด่างเยอะก็
ลุ้นเอา
สบายไปครับ
ก็มัน
ใช่เพราะราคามันสูง
ครับ
ใช่ครับแต่มันด่างแค่นี้
อืมแต่ก็ไปลุ้นเอา
ใช่ ต้องไปลุ้นรุ่นลูกครับ
อืม มีสิทธิ์ด่างเนาะ
ใช่อันนี้คือด่างเหลืองเลยอันนี้ก็คือด่างสวยเลย
นี้สวยมากนะครับ
อันนี้ไม่ต้องไปลุ้น อันนี้คือสวยเลย
สวยแล้ว อย่างอย่างอย่างนี้ขายอยู่เท่าไหร่ครับ
อย่างนี้เปิดไว้อยู่แสนหนึ่งครับ
แสนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ครับต้นละแสนนะครับ คือราคาเขาก็เล่นกันอยู่ประมาณนี้เลยครับ
<laughs> ใช่
สวยมากนะครับก็สมราคา
ใช่
อย่างนี้ก็ อันนี้ก็หูช้างเหมือนกันครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นต้นเล็กอันนี้ก็คือหูช้างไซส์เล็กส่วนต้นนี้เป็นกระดาษบอนกระดาษด่าง
ไซส์เล็ก อืม
ส่วนต้นนี้หูช้างด่างเหลืองเหมือนกันต้นเล็กๆมินิแบบนี้ก็สี่หมื่นห้าครับ
อ๋อ นี่ครับสี่หมื่นห้า
นี่คือบอนกระดาษด่างขาวปกติ
โอ้บอนกระดาษด่างขาว
ใช่ครับ อันนี้ก็ห้าพัน
มัน มันต่างกันอยู่ใช่ไหมครับตรง
ต่างทั้งใบต่างทั้งก้านเลยครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้จะเป็นไม้แบบก้านอวบๆน้ำ แต่ว่าอันนี้ก้านก็จะแข็งๆก้านสั้นๆแล้วก็ใบก็ไม่เหมือนครับ
ครับ อ๋อ อืม
ใบนี้ก็เหมือนหูช้างอ่ะตามที่เรียกชื่อเลย
อ๋อครับ อันนี้ก็เป็นบอนกระดาษใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็บอนกระดาษด่าง
สวยมากอันนี้สวยมากนะครับ
ใช่ครับอันนี้เรียกว่าอย่างเงี้ยเรียกว่าลายวากิวบางคนเรียกลายหินอ่อนแต่ส่วนถ้ามันขาวเนี่ยเรียกฮาร์ป
ลายวากิว อ๋อ เรียกฮาร์ปนะ มีฮาร์ป อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ขายอยู่หมื่นสองครับ
อ๋อมันสองโอเค โอเคครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้บอนเพชรเจ็ดสี
เพชรเจ็ดสี
ใช่ครับที่พี่เคนภูมิภูมิกำลังโปรโมทอยู่คือตัวนี้
อ๋อ โอเคครับ อย่างนี้ตั้งแม่ได้แล้วครับ
อันนี้คือเพชรเจ็ดสีครับใช่อันนี้ราคาที่ร้านขายอยู่สี่หมื่น
อันนี้ตั้งแม่ได้แล้ว สี่หมื่นโอ้ นี่ครับเพชรเจ็ดสี
ใช่ครับอันนี้คือข้างล่างนี่คือไม่เคยรื้อไข่ไม่ได้ตัด
ไม่เคยรื้อไข่
ไม่ได้ยกยอดไม่ได้ตัดไหลคือมีไข่
อ๋อ
ปกติลูกค้าซื้อไปจะได้ข้างล่างด้วย
นี่ครับ โอเค
ไปทำพันธุ์ต่อได้ครับ
ครับ โอเคครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่มากนะครับที่ให้ความรู้วันนี้ขอบคุณครับ
ครับ